กลับมากันต่อในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK มีภูเขาและก็เคอร์ซิตินดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงใครที่ป่วยเป็นหลายโรคนะคะสามารถจะทานได้เดี๋ยวโทรหา call center ของเราเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าคุณจะต้องทานอย่างไรทานวันละกี่เม็ดนะคุณผู้ชมสินค้าตัวนี้มีลูกค้าประจำและเป็นสินค้าพรีเมียมของทางเราด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคุณผู้ชมนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดเท่านั้นนะคุณผู้ชมราคากล่องละ 2,500 บาท 2 กล่องราคาเต็มอยู่ที่ 5,000 เราไม่ขายเราขายเพียง 4,500 บาท 090-089-9996 090-089-9996 นะคะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงตบท้ายนะคะหวานใจเหรอแม่กลิ่นเหรอส่งดอกไม้ให้กำลังใจแฟนอะไรอ่ะแฟนมีละคร คือใครอ่ะรักกันมายาวนาน 11 ปีแล้วสำหรับนะคะอดีตดัชชี่นะคะคนนี้ไผ่ผาทิตนะคะกับน้ำตาลพิจักขณาเหรออ๋อเหรอ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีวันลดลงล่าสุดน้ำตาลร่วมจัดเต็มความฟินนะคะเสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆในงานนะคะแฟนอะไรเนี่ยแฟนมิทติ้งเหรอ ละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะน่าเสียดายที่หวานใจอย่างหนุ่มไผ่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยนะคะแต่ก็ไม่พลาดที่จะส่งดอกไม้ช่อโตมาพร้อมนะคะภาพของสาวน้ำตาลให้กำลังหอบช่อดอกไม้ช่อโตลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะแคปชั่นบอกว่า #แม่กลิ่นร้ายยังไงก็รักนะตัวไม่ได้ไปส่งกำลังใจไปให้นะเก่งมากเดี๋ยวพาไปกินปิ้งย่างอีกอันนี้ต้องกินไอ้นี้ด้วยนะคะไอผลิตภัณฑ์ของเรารอบที่แล้ว3ชั้น7จานรอบนี้10จานไปเลยนะคะทำเอาหลายคนต่างเข้าไปแซวถึงความน่ารักของคู่นี้ ไผ่ผาทิตเข้าวงการด้วยการประกวดดัชชี่นะคะดัชชี่รุ่นประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วนะคะก็จะมีบิ๊กภูชิสะไผ่ผาทิต ขึ้นปกทีวีพูถอดเสื้อทุกคนนะคะไผ่ผาทิตบิ๊กภูชิสะ อะไรนะ หลายคนนะอีก 2-3 คนนะซีซีวัตแต่ซีซีวัตไม่ใช่ดัชชี่นะคะซีซีวัตไม่ใช่ดัชชี่แต่เอามาขึ้นด้วย ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแล้วก็ไผ่เนี่ยก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้วค่ะนะคะส่วนใหญ่เขาจะเล่นละครช่อง7นะคะเล่นช่อง7เพราะว่าดัชชี่เนี่ยเขาป้อนช่อง7โดยเฉพาะเลยนะคะมีแฟนคบกันมา14 ปีก็แสดงว่ายาวนานมากเลยนะคะเป็นคนที่หน้าตาน่ารักนะคะหน้าตาน่ารักหน้าตาแบบเกาหลีเลยนะคะผิวดีหล่อน่ารักเลยนะคะแต่ก็ไปตามวัยแต่ก็ยังหล่ออยู่นะคะสำหรับไผ่ผาทิตนะคะ สมัยก่อนดังมากแล้วก็ เคยมีข่าวกับพี่คนหนึ่งพี่อู๊ดพูดได้เพราะแต่ไผ่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่อู๊ดนะคะไผ่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่อู๊ดไผ่เป็นน้องที่ไปช่วยพี่อู๊ดทำงานเฉยๆและพี่อู๊ดชมให้พี่เต๋าฟังตลอดว่าเป็นเด็กที่นิสัยดีมากแล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในการทำงานและเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานและพี่อู๊ดนี่ก็แบบว่าทั้งรักในการทำงานแล้วก็แอบหลงรักไผ่ด้วยแต่น้องไผ่เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วพี่อู๊ดก็เลยนกนะคะอ่ะนะคะ โดม ปกรณ์ลำใช่ไหม นะคะโพสต์แคปชั่นเศร้านะคะบางคนเขาดาวเพื่อการจากลาทำเอาหลายคนนะคะต่างอดจับตามองไม่ได้เมื่อล่าสุดนักร้องชื่อดังโดมปกรณ์ลำได้ออกมาโพสต์นะคะภาพของตัวเองใน IG พร้อมแคปชั่นที่ว่าในขณะที่หลายคนเนี่ยก็เตรียมตัวเขาดาวเพื่อเฉลิมฉลองแต่สำหรับบางคนก็เตรียมตัวเขาดาวเพื่อการจากลาอ้าวคนมีเมียทำไมโพสต์อย่างนี้ล่ะลูกนะคะงานนี้ทำให้แฟนๆนะคะเข้ามากดไลค์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันอย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็ไถ่ถามอาการว่าเป็นยังไงบ้างขณะเดียวกันที่บางคนมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์โปรโมทเพลงของโดมปกรณ์ลำมากกว่านะคะพร้อมทั้งรอติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อว่าเป็นเพลงหรือว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่หรืออาจจะเป็นเพลงเรื่องเขาดาวหรือเปล่านะคะขณะที่ความเคลื่อนไหวของเมทัลนะคะ ภรรยาของโดมเนี่ยนะคะก็มีการลงภาพ เมนูอาหารใช่ไหม กับพี่โดมใน IG Story ก็คงจะไม่ใช่ก็คงจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเพลงแน่นอนพร้อมแท็กหาสามีแล้วก็ยังมากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วยเป็นการ confirm ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างปกติและก็ดีเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะคะเวลาหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้วันพ่อแห่งชาติด้วยอย่าลืมไปหาคุณพ่อกันด้วยนะคะแล้วก็กราบเท้าคุณพ่อด้วยใครที่มีก็ถือว่ายังโชคดีใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ก็ซื้อของให้คุณพ่อได้ทานของดีๆด้วยนึกถึง NK ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ NK ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK มีผู้ข้าวและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณพ่อให้แข็งแรงนะคะไม่ว่าคุณพ่อจะป่วยหรือไม่ป่วยก็สามารถที่จะรับประทาน maintain กับสุขภาพที่ดีขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะราคากล่องละ 2,500 บาท2กล่อง 4,500 บาท 090-089-9996 090-089-9996 นะคะนึกถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK วันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ